สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรายังคงอยู่ในโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ลงเตะต่อเนื่องจากวันอังคาร วันนี้เราจะหยิบยกคู่ของลิวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และแอสตันวิลล่าเจอคลับบรูซนะครับ มาพูดคุยถึงเรื่องความพร้อมพรีวิวกันนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกกันก่อน ลงเตะเที่ยงคืน 45 ครับลิวเจอกับดอร์ทมุนด์ย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้ว จบลงด้วยการเสมอกัน1-1 ก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันไม่มากนะครับ วันนี้ก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่ ซึ่งฟอร์มการเล่นของลิวนัดล่าสุดเล่นในบ้านลีกเอิง เอาชนะมงเปลีเย่ได้1-0 ขณะที่ดอร์ทมุนด์เองผลงานน่าตกใจครับ เพราะว่าพลิกล็อกเล่นในบ้านแพ้เอาส์บวกคาบ้านตัวเอง0-1 ลิวขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วกับการเล่นในบ้านของตัวเอง เป็นทีมที่ค่อนข้างดุดัน แล้วก็เน้นผลการแข่งขันได้ค่อนข้างดี แนวรุกอย่างโจนาธานดาวิดพร้อมเป็นตัวจบสกอร์ชั้นดีของลิวที่เล่นในบ้านตัวเองครับ ส่วนดอร์ทมุนด์นะครับ การเล่นนอกบ้านขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องดีนะครับขึ้นชื่อลือชาในชื่อนี้คือเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าในฟุตบอลยุโรปบางนัดก็อาจจะเห็นผลการแข่งขันที่โอเคบ้าง แต่ผมมองว่าการมาเยือนมงเปลีเย่การมาเยือนลิวตรงนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเกมที่ง่ายครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าลิวเองเล่นในบ้านค่อนข้างรับประกันถึงผลการแข่งขันที่อย่างน้อยๆ น่าจะเก็บผลเสมอได้ครับ ไม่น่าจะเพลี่ยงพลาดท่า เพลี่ยงพล้ำให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็คงเป็นเกมที่มีโอกาสจะยืดเยื้อไปในการต่อเวลาหรือว่ายิงจุดโทษนั่นก็หมายความว่า 90 นาทีมีโอกาสกินกันไม่ลงครับลิวค่อนข้างที่จะเคี่ยวในบ้านตัวเอง ผมว่าอย่างน้อยๆนะครับน่าจะเสมอได้และถ้าจบคมพอเล่นดีพอก็มีโอกาสครับที่จะชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเกมวันนี้ได้เลยนะครับนั่นคือพรีวิวคู่แรกนะครับยังไงขอบคุณมากครับอยากจะอัปเดตพรีวิวดีๆแบบนี้ยังไงฝากช่องด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตาม Follow กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับส่วนในคู่1ตี 3ครับไปดูความพร้อมของแอสตันวิลล่ากันหน่อยวันนี้เปิดบ้านเจอคลับบรูซนัดที่แล้ววิลล่าโชว์ผลงานดีครับบุกไปเอาชนะ ที่เบลเยียมได้ก่อนถึง3-1 แล้วก็ผลงานในเกมลีกนัดล่าสุดของวิลล่าก็เพิ่งบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไม่ง่ายนะครับ1-0 ส่วนคลับบรูซเอง โปรแกรมนะครับนัดล่าสุดก็คือเพิ่งไปเยือนเซอร์เคิลบรูซนะครับทีมในลีกเดียวกันเองมาก็อย่างน้อยๆคลับบรูซเองจะได้พักน้อยกว่าแอสตันวิลล่า1วันครับวิลล่าชั่วโมงนี้ที่เด็ดที่ขาดลูกทีมของอูไนเอเมรี่ดีมากครับแนวรุกทั้งมาโก อาเซนซิโอ มาคัสแรดฟอร์ดโอลิวัตกินเจคอบ รัมซี่แล้วก็มอร์แกนโรเจอร์สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ลงสนามกันได้หมดครับไม่ว่าใครลงเนี่ยผมมองว่ายังมีศักยภาพที่ไม่ได้แตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นเรื่องของกึ่นกุนซือเกรดนักเตะที่มีให้เลือกเยอะวันนี้น่าจะทำผลงานได้ดีขณะที่คลับบูสครับการมาเยือนตรงนี้เนี่ยไม่มีทางเลือกนอกจากการเปิดเกมรุกหาประตูคืนกลับมาให้เร็วที่สุดเพราะว่าช่องว่างเนี่ยมันห่างกันอยู่ถึง2ประตูซึ่งการเล่นแบบนั้นกับวิลล่าโอ้โหวิลล่าสวนกลับเก่งแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะผมว่าคลับบูสเองไม่มีอะไรจะเสียครับต้องบุกเยอะๆและนั่นคือฝันร้ายแน่ๆถ้าเล่นกับแอสตันวิลล่าแบบนั้นคือยังไงมันจะเสี่ยงคลับบูสก็ต้องลองแต่ผมเชื่อว่าการเล่นแบบนั้นแอสตันวิลล่าครับเป็นฝ่ายที่ดีกว่าแน่นอนแล้ววันนี้จะค่อยๆเอาชนะคลับบูสได้แบบไม่มีปัญหาวิลล่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ด้วยชัยชนะในวันนี้ด้วยครับ และนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในวันนี้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขอบคุณมากครับไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ